นะครับ มาพ้อกับบ่าวมืดอีกคือเก่าพี่น้องนะครับ บรรยากาศยามเช้าๆ ครับผมนะครับ อยู่สวนผักสวนครัวคือเก่าครับพี่น้องนะครับ ออกมาให้น้ำรดน้ำผักพี่น้องนะครับ มาเบิ่งผักกาดซอมหรือว่าผักกาดดอกพี่น้อง หรือว่าผักกวางตุ้งนะครับเนาะ โอ้ เต็มพี่น้อง เต็มแปลงเลยครับ นะครับ มื้อนี้ก็มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ จากที่เฮาหว่านเมล็ดนะครับเนาะ นะครับ ป๊าด พี่น้อง เต็มแปลงคักกะด้อนะครับ คือสิออกหมดทุกเม็ดทุกอันนั้นเนาะครับเนาะ นะครับ มาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่งนำกัน หลังจากเฮาหว่านเมล็ดพี่น้อง ป๊าด พี่น้อง มันบ่ออกคักออกแน่พี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ เอามาใส่ปุ๋ยคอกครับผม ปุ๋ยขี้งัวนะครับ นี่ครับ มาเบิ่งทางพี้พี่น้อง มาเบิ่งทางพี้ ป๊าดโธ่ ทางนี้ออกหลายพี่น้อง สงสัยมือหนักมาทางพี้นะครับ <laughs> นะครับ มา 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 พี่น้อง มาเบิ่ง อีกประมาณจักอาทิตย์หนึ่งนะครับเนาะพี่น้อง อีกจักอาทิตย์หนึ่งนะครับ บ่าวมืดสิอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่ง นี่ครับ มาดเดี๋ยว หว่านเมล็ด หว่านเมล็ดสองถุงพี่น้อง ถุงละ 10 บาท 20 บาทนะครับผม นะครับ นี่ครับ นี่ครับ บรรยากาศยามเช้าพี่น้องนะครับ พืชผักสวนครัว แต่ว่าพริกกับมะเขือบ่าวมืดสิบ่ได้รดน้ำนะครับผม รดเฉพาะช่วงเย็นนะครับพี่น้อง นะครับ อันนี้ก็ชะอมปลูกพี่น้อง ปลูกไว้ กำลังแตกยอดนะครับผม นะครับ ผักสลัดเฮาก็เริ่มออกมาแล้วพี่น้อง นี่ครับ ป๊าดโธ่พี่น้อง ผักกวางตุ้งเฮา กาดหินหรือว่าผักกาดน้อยนี่กัน บ่ค่อยได้ใหญ่พี่น้องนะครับ ผมสิเก็บออกให้หมดเลยครับผม ผมสิเก็บออกแล้วผมสิหว่านผักหอม ผักหอมป้อม แล้วก็ผักชี อันนั้นก็บ่ขึ้นพี่น้อง บ่มันใส่ปุ๋ย แต่ว่าบ่ขึ้น แต่ว่าผักสลัด ผักกาดหอมเฮานี่ขึ้นเขียวเลยครับพี่น้อง มาเบิ่งนี่ กำลังงามเลยครับ หญ้ากำลังขึ้น หญ้าก็บ่มีหญ้าดอกพี่น้อง มีแต่ข้าว มีแต่ต้นข้าว บ่มันสับออกบ่หมดนะครับเนาะ นี่ครับ หญ้าพี่น้อง กำลังงามงามพี่น้อง มาเบิ่งนี่ โอ้ เขากำลังออกนะครับเนาะ อันนี้คือผักกาด ผักกาดหอมหรือว่าผักสลัดบ้านเฮาพี่น้อง กำลังขึ้น กำลังติดนะครับ มันก็ใส่ปุ๋ยคอก ใส่แกลบนะครับเนาะ แกลบลงสีนะครับผม นี่ คักๆๆ กำลังงามพี่น้อง ขึ้นสาดนะครับ มันสิเก็บออก เก็บออกให้หมดเลย มันสิปลูกผักหอมกับผักชีนะครับเนาะ ผักชี นี่ครับ ขึ้นยากยากพี่น้อง ผักอันนี้ สู้ผักกวางตุ้งบ่ได้นะครับ ผักสลัดแบบนี้นะ ผักกาดหอมนี่ ขึ้นดีครับผม เขียวคักพี่น้อง มาเบิ่งนี่ ต้นกำลังงามๆ เลยพี่น้องเบิ่ง กำลังแตกยอดนะครับผม นี่ครับ หลายพี่น้องครับ พี่น้องมาอัปเดตสวนผักสวนครัวบ่าวมืดนะครับผม นะครับ ปลูกไว้กินเองนะครับเนาะ นะครับ ปลูกไว้กินเองนะครับ ผักอีตู่ของก็เริ่มขึ้นหลายเต็ม เต็มเลยครับ ผักอีตู่ หรือว่าผักใบแมงลักนะครับ ทางอื่นเอิ้นใบแมงลัก บ่าวมืดก็เอิ้นผักอีตู่นะครับเนาะ ผักลูกตู่นะครับผม นะครับ เอาพี่น้อง สำหรับวันนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับเนาะ มือหนึ่งก็ถือกล้องครับผม ขากล้องบ่ได้เอามาพี่น้อง นะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับผม นี่ครับ อากาศก็เย็นดีพี่น้องนะครับ สำหรับมื้อเมื่อวานก็เย็นพี่น้องนะครับ คอเฮาก็เริ่มเปลี่ยนนะครับ เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ให้บ่าวมืดนำนะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้บ่าวมืดนำพี่น้อง <laughs> บรรยากาศยามเช้านะครับ จะได้อัดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งครับ นี่ครับ ช่วงเช้า ทุ่งไร่ทุ่งนากับบ่าวมืดนะครับผม เอาพี่น้อง คลิปนี้เอาเท่านี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ